Don't Look Up เป็นกระแสแล้วนะครับ อีกหน่อยคนที่คิดว่าจะไม่ดูแน่ๆนะครับ คือไม่มีทางที่จะมาเฉี่ยวหนังเรื่องเนี้ย ก็ต้องดู เพราะว่าสงสัยว่า เฮ้ยมันดูอะไรกันวะทำไมในฟีดมันขึ้นวะ Don't Look Up ครับ เป็นหนังของ Netflix ดูได้ง่ายๆนะ ถ้าใครสมัคร Netflix ถ้าไม่ได้สมัครก็ตามเว็บทั่วไปนะครับ ที่เขามีให้ดู หนังเรื่อง Don't Look Up อ่ะ สะท้อนได้ว่าคุณเป็นคนแบบไหนในยุคนี้ แม่งสะท้อนรสนิยม สะท้อนความคิด สะท้อนหลายอย่างเลย อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ดูไม่รู้จัก ไม่เคยได้ยิน แสดงว่าในฟีด Facebook คุณก็จะมีเรื่องแต่ไถ่โคกระบือทำบุญกระเบื้องวัดนะครับ ประมาณนั้นเป็นพวกป้าๆนั่นเอง แต่ถ้าในฟีดของคุณมี ฟีดมีเกี่ยวกับ Don't Look Up แล้ว โอเค ไอ้เหี้ยมึงเขียนมึงอะไรกันนักวะ หนังมันดีขนาดไหนวะ ตลกขนาดไหนวะ ลองกดเข้าไปดู แต่ดูได้ไม่จบ นะครับ บอกหนังเหี้ยอะไรมีแต่พูดกันไม่ได้เรื่อง ไม่เห็นมียิงกัน ไม่เห็นมีตบตีแย่งชิงผัวเมียกันเลย นั่นแสดงว่าคุณเป็นคอละครไทยนะครับ ที่ต้องมีฉากกัดฟันหมั่นเขี้ยวนะครับ อยากจะตบมันจะเดินเข้าไป ทืบมัน อยากจะอิจฉากัน อยากจะแย่งผัวมันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่คุณจะดู Don't Look Up ไม่จบ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบว่าดู Don't Look Up จบแล้วเกลียดหนังเรื่องนี้ เกลียดในความที่มันกล้าพูดเรื่องจริง เกลียดที่มันกล้าสะท้อนว่าความจริง เป็นสิ่งที่คนไม่ยอมรับ และรัฐบาลกับผู้นำแม่งโง่จริงๆนะครับ มันจะมีคนจำพวกหนึ่งนี่หลังเขาเรียกว่าอะไรหลงรักทุกอย่างอย่างหัวปักหัวปั๊มรักจนตาบอด มองไม่เห็นอะไรเลย ท่องแค่ว่า เขาเป็น เทพมาเกิด มีได้คนเดียวพอที่เหลือโง่หมด เพราะฉะนั้น ไม่ว่าสิ่งใดที่เขาทำถือว่าเป็นสิ่งที่ตัดสินมาจากฟ้า ยอมรับมันเถอะ นะฮะ แล้วก็ ตายไป นี่ก็อีกประเภทหนึ่ง อีกประเภทหนึ่งก็คือตาสว่างดู Don't Look Up แล้วแบบ ไอ้เหี้ย ทำไมมันคล้ายๆเหตุการณ์ แถวแถวปาปัวกินีวะ ทั้งเรื่องของผู้นำทั้งเรื่องของโซเชียล ทั้งเรื่องของดาราหลายๆอย่างแบบ มึงดูข่าวประเทศกูแล้วมึงเอาไปเขียนบทสร้างเปล่าวะ แล้วใช้นักแสดงดังๆอย่างลีโอนาร์โดหรือว่าเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เล่นมันก็ไปกันใหญ่ อันนี้ก็เป็นคนอีกประเภทหนึ่งที่ดูแล้วสงสัย คนประเภทนี้ช่วยแชร์ครับเพราะรู้สึกแบบเฮ้ย มันใช่ว่ะ ต้องแชร์ว่ะ เพราะมันคล้ายเหตุการณ์ในประเทศเรา แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับเป็นแบบสุดท้ายนะครับ คือคนที่ดูแล้วรู้สึกว่า ตื่น คือไอ้คำว่าเหลืองแดงสามกีบขนมบูดหรือสลิมอ่ะมันเป็นที่สงสัยมานานแล้วมันไม่มีคำอธิบายชัดๆมันไม่มีนิยามชัดๆเวลาคนจะอธิบายกันก็ทะเลาะกัน คือถ้ามีใครสงสัยนะครับให้ส่งหนังเรื่องนี้ไปดูนะครับท้าให้มันดูบอกมึงดู พอมึงดูเสร็จมึงมาดูคลิปกูก็คือคลิปเนี้ย ว่ามึงเป็นคนแบบไหนถ้ามึงดูแล้วรู้สึกยังไงมึงก็เป็นคนแบบนั้นมันจะมีคนประเภทเบิกเนตรดูหนังเรื่องนี้จบแล้วแบบ กูแชร์ต่อดีกว่า กูเข้าใจในสิ่งที่มึงพยายามพูดพยายามบอกกูแล้ว สุดท้ายครับ คนที่เขาทำโบสถ์ทำโพยอ่ะออกมาว่าตัวเขาเป็นคนดีทำดีทำงานดีมากมีประสิทธิภาพมากภูมิใจมากหลอกตัวเองกันอยู่ในกลุ่มเล็กๆนะฮะอยู่ในแบบ ไม่กี่คนน่ะในตึกระดับพันหมื่นล้านนะครับแต่ชาวบ้านตามตอกซอกซอยสลัมคลองเตยหรือว่าชุมชนแออัดอยู่แบบอัตคัดนะครับ เขาหลอกตัวเองว่าเขาทำงานดีแต่เขาไม่มาลงมาดูลงมาดูแลคือไม่จริงใจครับแต่อยากให้คนชม คือทำงานห่วยไม่จริงใจ สร้างแต่ปัญหาพูดจาเพ้อเจ้อเลอะเทอะแต่อยากให้คนชม ต้องบอกว่าควยครับ แล้วคนพวกเนี้ยในหนังอะ เสือกแบบ เชื่อว่าใครที่มาดู คลิปเนี้ยน่าจะดูกันแล้วผมสปอยแล้วกันเสือกรอด ไอสัตว์ สวัสดีครับ